สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานนนร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอจะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครอันนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะ อ่า อันนี้เราก็มาอยู่กับนะ Saga นะ อ่า ก็เป็นของ Solanium นะ ราคามือถือนะ เป็นมือถือที่ เพิ่งเปิดตัวนะ ใช้เกี่ยวกับเว็บสาม เกี่ยวกับบล็อกเชนคริปโตออกโดย Solanium นะ อ่า ราคาบน eBay เนี่ย ราคาสูงสุดถึง ห้าพัน ดอลลาร์นะ ค่อนข้างสูงมากนะ จริงๆก็จะมีหลากหลากหลายรุ่นนะ เป็นอีกนะ หลายๆตัวหลายๆรุ่นนะ อันนี้คือราคามันพุ่งสูงขึ้นจากความต้องการนะ ความต้องการของโทรศัพท์ เพราะว่ามัน มันจะได้ AirDrop ของเหรียญด้วยนะเกี่ยวกับเหรียญ AirDrop ของ บี โอ อาร์ เค ด้วยนะ แต่ผมก็ ไม่ได้ติดตามมาแต่รู้ว่าคนที่ซื้อเนี่ยจะได้ AirDrop ตัวนี้ด้วยนะ ทำให้ ราคาปั่นกระจุยกระจายนะ ราคา Solanium ก็จากต้นปีนะ มีช่วงนึงที่ลงไปถึง แปด ดอลลาร์นะ ตอนนี้แปด เกือบแปดสิบเนี่ย คือพูดง่ายๆก็ สิบ เท่าจริงๆนะ สำหรับปีนี้ ก็เหลือเวลาอีกประมาณยี่ ประมาณ ยี่สิบสอง วันนะ อ่า ไม่รู้ว่า Solanium จะแตะ หนึ่งร้อย หรือเปล่านะ บี ที ซี จะเป็นยังไงนะ ต้องรอดูต่อไปนะ อ่ะ ไปดูพูดถึงข่าวกันนะ ที่ราคาของ Saga ของ Solanium ราคา โทรศัพท์บน eBay นะ ราคาสูงมากนะ โทรศัพท์รุ่น Saga ของ Solanium กลายเป็นประเด็นฮือฮาในวงการคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยราคา Saga พุ่งอย่างรุนแรงเนื่องจากผู้คนต่างกันอยากได้รุ่นนี้สุดล้ำนะ แถลงการจาก Solanium Mobile ประกาศกระแสความนิยมของ Saga โดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในวงการคริปโตบล็อกเชนเทคโนโลยีแสดงให้เห็นว่าผู้คนต่างสนใจเทคโนโลยีและเชื่อมั่นศักยภาพในอนาคตนะ กระแสความต้องการสมาร์ทโฟนของ Solanium Saga ยังคงเพิ่มต่อเนื่องนะ ราคา Saga ของ Solanium บนขายบน eBay ราคาสูงถึง ห้าพันสี่ร้อยสาม ดอลลาร์นะ ซึ่งผู้ใช้งานจำนวนมากได้เพิ่มโทรศัพท์รุ่นนี้นะ หรือรายการนี้เป็น ตัวที่น่าจับตามองนะ อ่า สิ่งนี้สะท้อนให้ถึงกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่เกี่ยวกับวงการคริปโตอย่างไรก็ตามอ่ะ ราคา Apple ที่โปรโมท iPhone สิบห้า Pro เนี่ยก็อยู่ประมาณ อ่า เลข หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ ก็คือมากกว่าราคาของ Apple ที่ โทรศัพท์ยอดนิยมในท้องตลาดนั่นเอง ท่ามกลางกระแสของ Saga Solanium Mobile ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่นะ ผู้ก่อตั้งกล่าวว่าผม ผมเดินไปรอบๆแล้ว ผมพูดว่าโอ้โห ซ้ำไปซ้ำมาในขณะเดียวกันนะ ได้แชร์ข่าวเกี่ยวกับ Solanium แซงหน้า Saga ไปนะ อ่า นี่เป็นประวัติศาสตร์นะ อ่า ขณะเขียนนี่ก็ราคาโซลาเนียมก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ นะ ก็ร่วงไปบ้างนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโค้ชจังกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance นะ เปิดมา ห้าถึงหก ปีเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปีกับ เก้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่สุดในโลก KuCoin นะก็จะมีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน Google เกตโด L Bank นะอ่า Exchange อีกหนึ่ง Exchange สองสาม Exchange นะอ่าสายเกมนะก็โมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนหนึ่งใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย